ตอนที่ ห้าสิบเจ็ด ชื่อตอนว่าการเดินทางในห้วงอวกาศ เรือรบลาดตระเวนแอตแลนติกไม่ได้เป็นเรือขนส่งทหาร แต่มีทหารจำนวน หนึ่งหมื่นสองพัน คนอัดแน่นอยู่ภายในนี้ ทั้งยังรับลูกเรือเพิ่มอีก แปดพัน คนขึ้นมาบนเรือรบ มันจึงมีผู้โดยสารหนาแน่นมาก ทุกคนไม่ได้รับห้องพัก ทั้งหมดถูกส่งไปรวมกันที่ห้องโถง พร้อมกับกระเป๋าเดินทางและอุปกรณ์ของพวกเขา คนส่วนใหญ่ที่ขึ้นมาในเรือลำนี้ ต่างก็เป็นครั้งแรกที่พวกเขาเคยเดินทางออกจากโลก ดังนั้นทุกคนจึงอยากจะมองออกไปนอกหน้าต่างของเรือลำนี้ และมองดูดาวเคราะห์ที่เป็นบ้านเกิดของพวกเขา โลกเริ่มมีขนาดค่อยๆเล็กลง ในที่สุดก็กลายเป็นเพียงจุดสีดำที่อยู่เบื้องล่าง เมื่อมนุษย์อยู่ในอวกาศอาจจะรู้สึกได้ว่าไม่มีความสำคัญใดๆ ห้วงอวกาศที่มืดมิดด้านนอกดูราวกับว่าไร้ที่สิ้นสุด มันกว้างใหญ่ทั้งยังเวิ้งว้าง ทำให้นักรบที่มาเยือนอวกาศเป็นครั้งแรกเกิดความรู้สึกหลากหลาย การมีสถานที่ให้กลับไปในจักรวาลอันกว้างใหญ่ที่รกร้างแห่งนี้มันไม่ใช่เรื่องง่าย ถือได้ว่ามนุษย์มีโชคอยู่มากที่ยังมีสถานที่ที่สามารถเรียกได้ว่าบ้านเพื่อจะให้พวกเขากลับไป ถ้าวันหนึ่งโลกตกเป็นอาณานิคมของดาวเคราะห์ดวงอื่น เกรงว่าคนส่วนใหญ่ที่นี่วันนี้จะกลายเป็นคนจรจัด เดินเตะๆอย่างไร้จุดหมายอยู่บนทางช้างเผือก โลกที่สวยงามและอุดมสมบูรณ์นั้นเป็นบ้านเดียวกันของมวลมนุษยชาติทั่วโลก แต่น่าเสียดายที่มีพลเรือนจำนวนมากบนโลก ไร้ซึ่งกำลังรบที่แข็งแกร่ง พวกเขาได้ทิ้งภาระและแรงกดดันที่หนักหนาในการปกป้องบ้านเกิดของพวกเขาไปยังเอสเปอร์กลุ่มเล็กๆ เรือรบแอตแลนติกเปิดช่องว่างมิติขึ้น ปรากฏเป็นวงกลมแสงสว่างขึ้นที่ห้วงอวกาศอันมืดมิด แสงของวงกลมนั้นเสมือนดั่งรัศมีอันบริสุทธิ์ เรือรบแอตแลนติกขับเคลื่อนเข้าไปในช่องว่างมิติ และเมื่อช่องว่างมิติปิดตัวลง เรือรบก็เริ่มเคลื่อนย้ายข้ามผ่านห้วงอวกาศ สภาพแวดล้อมโดยรอบไม่ได้เต็มไปด้วยดวงดาวอีกต่อไป แต่เป็นลำธารที่เต็มไปด้วยแสงที่มีสีสันไหลผ่านด้วยความเร็ว ภาพเคลื่อนที่ผ่านลำแสงนั้นอย่างกับภาพที่เกิดขึ้นในความฝัน ทันใดนั้น ช่องสัญญาณเสียงที่อยู่ภายในเรือรบแอตแลนติกก็ปรากฏมีเสียงไอขึ้นมา เสียงไอนั้นเป็นเอกลักษณ์ของผู้บัญชาการทหารพลเรือเอกหลงฉวน เอสเปอร์ระดับห้าดาว เขาพูดออกมาด้วยเสียงทุ้มต่ำว่า เรือรบแอตแลนติก นี่คือกัปตัน และก็เป็นผู้บัญชาการของพวกคุณในการปฏิบัติการครั้งนี้ หลงฉวน นี่คือแผนการยุทธวิธีของพวกเรา เฉินจงสะดุ้งตกใจขึ้นมาอย่างกระทันหัน และเขาก็สะกิดหันหลังให้ฟังแถลงการนี้อย่างรอบคอบ ภายในเรือรบแอตแลนติกก็กลายเป็นเรื่องที่เงียบผิดปกติ หลงฉวนหยุดพูดไปชั่วครู่หนึ่ง และพลันกล่าวต่อว่า เราทุกคนทราบดีว่าโลกเพิ่งถูกโจมตีโดยกลุ่มโจรสลัดและพวกไรเดอร์อย่างต่อเนื่อง หลังจากที่ศัตรูผลัดกันโจมตีเข้ามาครั้งแล้วครั้งเล่า และได้มีผลทำให้พลเรือนจำนวนมากได้รับบาดเจ็บ ซึ่งทำให้ประชากรส่วนใหญ่ของพวกเราเกิดความหวาดกลัวจากข่าวกรองของพวกเรา เรารู้มาว่าการโจมตีเหล่านี้ความจริงแล้วเกิดจากการที่มีบุคคลว่าจ้างกลุ่มไรเดอร์กรงเล็บปักษาให้นำกลุ่มองค์กรอาชญากรเพื่อหวังสร้างความสับสนวุ่นวาย เป้าหมายของพวกเขามีแนวโน้มว่าต้องการที่จะทำให้พลเรือนของพวกเราสูญเสียความเชื่อถือต่อสหพันธ์และทหารของโลก โดยวิธีการนี้ศัตรูสามารถมีข้ออ้างให้กับสมาพันธ์แห่งทางช้างเผือกได้ว่าสมาพันธ์โลกไม่สามารถรักษาความสงบเรียบร้อยได้ตามปกติในพื้นที่ของตัวเอง เพื่อใช้มันเป็นเหตุผลในการเข้ามาควบคุมดูแลโลก ในท้ายที่สุดพวกมันต้องการที่จะยึดโลกเป็นอาณานิคม และบุกปล้นทรัพยากรและประชากรของโลก ในฐานะที่เป็นทหารของสมาพันธ์ กองพลเอสเปอร์ที่แข็งแกร่งที่สุดในสมาพันธ์ เราไม่สามารถปล่อยให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นได้อีก ดังนั้นทางสมาพันธ์จึงได้อนุญาตให้ข้ารวบรวมกองทัพสหพันธ์ กองทัพอากาศ กองทัพเรือแอตแลนติก ศูนย์บริหารเอสเปอร์ และกองพลเอสเปอร์ที่หนึ่ง และกองทัพพิเศษ เคลื่อนทัพ บุกไปยังรังของกลุ่มไรเดอร์กรงเล็บปักษา และเปิดฉากสงครามในครั้งนี้ รหัสการปฏิบัติการในครั้งนี้ คือกระบี่ผู้พิทักษ์มีเป้าหมายเพียงหนึ่งเดียว นั่นก็คือกำจัดกลุ่มไรเดอร์กรงเล็บปักษา และกลุ่มอาชญากรทั้งหมดที่คุกคามต่อโลก ในขณะที่พวกมันทั้งหมดกำลังรวมตัวกันอยู่บนดาวเคราะห์ดวงหนึ่ง เพื่อจัดการประชุมและวางแผนการ เราจะใช้โอกาสนี้เพื่อฆ่าล้างพวกมันทั้งหมด พร้อมทั้งกำจัดศัตรูที่เป็นภัยคุกคามต่อโลก ในเมื่อเราเลือกที่จะต่อสู้แล้ว เราก็ต้องกำจัดศัตรูทั้งหมด ทำให้พวกมันมีชีวิตอยู่ด้วยความทุกข์ทรมาน เหยียบย่ำพวกมันจนกว่าพวกมันจะไม่กล้า แม้แต่จะเข้ามาใกล้โลก หลังจากนี้เรือรบแอตแลนติกจะตัดช่องทางการสื่อสารทุกอย่างในระหว่างการเดินทางเป็นเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ก่อนที่จะเข้าสู่สนามรบ ขอพระเจ้าจงคุ้มครองทุกท่าน โชคดี หลังจากการกล่าวสุนทรพจน์ของหลงฉวนจบลงแล้ว ทุกคนต่างก็ตระหนักได้ว่าการต่อสู้ครั้งนี้เป็นเรื่องที่บ้าบิ่น มุ่งตรงไปยังรังของศัตรู จากนั้นก็ต่อสู้กับผู้นำของเหล่าไรเดอร์ ผลดีของการปฏิบัติการครั้งนี้ คือถ้าเราประสบความสำเร็จ เราจะสามารถกำจัดกลุ่มไรเดอร์ และโจรสลัดที่น่ารังเกียจในการบุกโจมตีเพียงครั้งเดียว ก็สามารถกำจัดภัยคุกคามต่อโลกได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ถ้าพวกเราล้มเหลว โลกจะสูญเสียกองกำลังสูงสุดของพวกเขา และจะไม่สามารถกู้คืนได้ ตั้งแต่หลงฉวนไปจนถึงทหารปกติทั่วๆไปทุกคน พวกเขาต่างก็รู้สึกกดดันอย่างหนัก นี่เป็นสงครามใหญ่ครั้งแรก หลังจากที่ก่อตั้งสหพันธรัฐ และก็เป็นสงครามครั้งแรกที่อยู่นอกโลกโดยเช่นเดียวกัน เหตุนี้ทุกคนจึงรู้สึกเป็นกังวลอย่างมาก ตัดฉาก หัวหน้ากลุ่มไรเดอร์กรงเล็บปักษา ลูคัส เมื่อไม่นานมานี้ เทพเจ้าแห่งความโชคดีอยู่ข้างพวกเรา เขาเพิ่งจะได้รับคำสั่งสำคัญ จากจักรวรรดิเซนทรัสแซนลีให้ร่วมมือกับองค์กรอาชญากรที่ฉาวโฉ่ในบริเวณใกล้เคียงนี้ เพื่อรบกวนโลก โดยได้รับการสนับสนุนทุนทุกอย่างจากจักรวรรดิ จักรวรรดิเซนทรัสแซนลีตั้งอยู่ที่กลุ่มดาวเซนทรัสซึ่งตั้งอยู่ห่างจากโลกไม่กี่ปีแสงในระบบสุริยะ พวกเขาต้องการสภาพแวดล้อมที่สวยงามของโลก และอาณาจักรสาบสูญระดับ บี ที่ยังไม่ถูกสำรวจ พวกเขาจะไม่หยุดจนกว่า พวกเขาจะได้สิ่งที่ต้องการ ปัญหาเดียวของพวกเขาก็คือ ผู้ที่อยู่เหนือกว่าจักรวรรดิยังมีพันธมิตรแห่งทางช้างเผือก การถอดสิทธิอำนาจปกครองตนเองของโลก และยึดเป็นดาวอาณานิคม มันไม่ใช่เรื่องยากลำบากสำหรับจักรวรรดิเหล่านั้นในทางช้างเผือก ตราบเท่าที่พวกเขาสามารถพิสูจน์ได้ว่าโลกนั้นอ่อนแอเกินไปที่จะสามารถรักษามาตรฐานกองทัพที่อยู่ในเกณฑ์ดาวเคราะห์ดวงหนึ่งควรจะมี และไม่สามารถป้องกันและรักษาความปลอดภัยของพลเรือนได้ แต่วิธีการใดที่พวกเขาจะสามารถพิสูจน์ได้ว่าสหพันธ์โลกไม่สามารถป้องกันตัวเองหรือประชากรของพวกเขาได้ นั่นเป็นเรื่องที่ง่ายมาก เพียงแค่จ้างอาชญากรจากที่ต่างๆ มาโจมตีโลก แค่นั้นมันก็จะพิสูจน์ได้แล้วว่าโลกนั้นอ่อนแอเกินไป และไม่สามารถที่จะปกป้อง หรือทำการตอบโต้โจมตีสวนกลับได้ สิ่งเหล่านี้จะถูกเพิ่มลงไปในเอกสารที่จะเปิดเผยออกสู่สาธารณชน ในการชุมนุมสหภาพพันธมิตรทางช้างเผือกที่จะเกิดขึ้นในอีกสองเดือนข้างหน้า ถ้าเรื่องนี้ได้ถูกเปิดเผยออกไป มันก็จะทำให้คำร้องขอของจักรวรรดิเซนลี่ที่ต้องการจะเอาโลกมาเป็นดาวอาณานิคมได้รับการอนุมัติง่ายมากขึ้น กลุ่มเรเดอร์กรงเล็บปักษาขณะนี้ได้รับการยกย่องในฐานะเป็นตัวแทนของจักรวรรดิเซนทรัสแซนลี่ที่ยิ่งใหญ่ เพื่อรวบรวมทุกคน เรือรบของกรงเล็บปีกปักษามีจำนวน ห้าพัน ลำ ทำให้พวกเขากลายเป็นหนึ่งในกลุ่มอาชญากรที่ใหญ่ที่สุดในบริเวณนี้ หัวหน้าลูคัสยังเป็นเอสเปอร์นักรบระดับห้าดาวขั้นกลาง ที่มีระดับใกล้เคียงกับกึ่งขุนศึก เขามีความแข็งแกร่งในการต่อสู้ที่มากกว่าอาชญากรทั้งหมดที่อยู่ในระดับเดียวกันกับเขา แม้ว่าแผนการที่ทำให้กลุ่มโจรสลัดและไรเดอร์หลายกลุ่มเข้าร่วมโจมตีโลกเหมือนจะเป็นแผนที่ดี แต่มันก็ยังมีปัญหาอยู่ เนื่องจากเหล่าไรเดอร์นั้นไร้ซึ่งกฎระเบียบจึงเกิดปัญหาขึ้นมากมาย มีผู้ที่ออกแรงในการโจมตี แต่ไม่ได้รับเงินรางวัลใดๆ รวมทั้งผู้ที่ซ่อนตัวและไม่ได้เข้าร่วมการโจมตี แต่ยังได้รับค่าจ้าง หลังจากเกือบสองเดือนในการทดลองบุกโจมตีโลก ลูคัสยังพบปัญหาว่าการบุกโจมตีโลกยังไม่ได้รุนแรงมากพอที่จะทำให้โลกรู้สึกไร้หนทางและคุกเข่าลงได้ สิ่งที่จักรวรรดิเซนทรัสแซนลี่ต้องการ คือการบุกโจมตีโลกตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และจะเป็นการดีที่สุดหากทำให้โลกสิ้นท่า จำนวนผู้เสียชีวิตของโลกนั้นไม่ใช่เรื่องที่ทุกคนต้องกังวล อย่างไรก็ตาม จักรวรรดิเซนทรัสแซนลี่ต้องการเพียงแค่อาณาจักรสาบสูญไม่ใช่พลเรือนบนโลก จักรวรรดิมีพลเรือนในความดูแลมากพออยู่แล้ว เนื่องจากผู้จ้างวานเรียกร้องความต้องการที่สูงขึ้น ลูคัสและกลุ่มไรเดอร์กรงเล็บปีกปักษาจึงปรึกษาหาวิธีที่จะทำให้งานที่รับมาสำเร็จเสร็จสิ้น ที่ปรึกษาที่ฟูเสนอความคิด แทนที่จะมอบหมายภารกิจให้กับแต่ละกลุ่ม มันจะดีกว่าถ้าพวกเราโจรสลัดและกลุ่มไรเดอร์ทั้งหมดและมีลูคัสเป็นคนออกคำสั่งต่อทุกคนหลังจากที่ผู้จ้างวานพอใจแล้วทุกกลุ่มก็จะสลายตัวกันและกลุ่มเหล่านี้ก็จะได้รับค่าจ้างทั้งหมดตามการสนับสนุนเรือรบและเหล่านักสู้ความคิดนี้เป็นที่ประจักษ์ชัดเพราะในระหว่างสงครามและหลังสงครามกลุ่มไรเดอร์กรงเล็บปักษาสามารถขจัดกลุ่มเล็กๆและกลุ่มที่อ่อนแอออกไปได้บางส่วนพร้อมๆกับเข้ายึดของผู้คนและเรือรบมาเป็นของตัวเองลูคัสผู้ละโมบรู้สึกว่าความคิดนี้ของตี้ฟูเป็นสิ่งที่ดีมาก ดังนั้นพวกเขาจึงได้จัดการประชุมพันธมิตรบนดาวเคราะห์หมายเลข เอ็น หกห้าแปดเจ็ดหนึ่ง เพื่อหารือเกี่ยวกับการจัดทีมในการวางแผนและการใช้กลยุทธ์ในรายละเอียดต่างๆเพิ่มเติมกลุ่มโจรสลัดและไรเดอร์กลุ่มอื่นๆทั้งหมดต่างก็เห็นด้วยเพราะเงินจะว่าไปแล้วจักรวรรดิเซนทรัสแซนลี่นั้นใจกว้างมากคลื่นคลื่นเรือรบขนาดต่างๆหลายลำได้ลงมาถึงดาวเคราะห์ที่แห้งแล้งและเต็มไปด้วยดินสีเหลืองนี้พวกนอกกฎหมายเริ่มกางเต็นท์บนทะเลทรายจากนั้นก็กินอาหารและดื่มขณะที่สนทนาเรื่องการโจมตีโลกไปพร้อมๆกันแต่พวกเขาไม่อาจคิดว่าเรือรบลาดตระเวนของสหพันธ์โลกที่บรรทุกเอสเปอร์ชั้นสูงของโลกมุ่งหน้ามาที่นี่เช่นเดียวกัน